ถืกแล้วครับ ด้านในมาครับ ดึงนี่นะครับ ไปย่างมันเลยครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกันช่วงเช้าๆ นะครับ วันพุธนะครับ มื้อนี้เย็นแฮงครับ โอ้ เย็นคักเลย มื้อนี้เราจะพาไปใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ มาเบิ่งเบ็ดที่ผมใส่มื้อนี้นะครับ แล้วก็สายที่ใส่นะครับ มื้อนี้เบ็ดที่ใส่ครับ ใส่ของ BKK นะครับ เบอร์ 14 ครับ สายคุณภาพนะครับ แล้วก็สาย PE 100 ปอนด์ครับ ครับ ความยาวของเชือกที่ใส่มื้อนี้คือ 1 เมตรนะครับ วิธีการย่างเบ็ดครับ วางลงนะครับ ปึ๊บ เกี่ยวครับ เกี่ยวกลมทับเลยครับ ทับเส้นนี้ไว้ครับ แล้วก็เกี่ยวครับ เกี่ยวปุ๊บ ดึงออกมา หนึ่ง สอง สาม นะครับ ใส่สี่ทบกับพอครับ สี่ เสร็จแล้วดึงครับ ดึงเส้นนี้ครับ ดึงเลย ปึ๊บ เรียบร้อย สอดตัวนี้เข้าไปในรู เสร็จเรียบร้อยครับ ขดครับ ขดเป็นวงกลมสิครับ ทับไปเลยครับ ทับเส้นนี้ไว้ แล้วก็นี่ อยู่แล้วนี่ ปึ๊บ สอง สาม สี่ ตัวนี้เอาเป็นห้ารอบก็ได้ครับ ห้า เพื่อความมั่นคง อยู่จั่งซี้ เรียบร้อย ยัดเข้ารูท้าย โอ้โห รุ่นนี้ เอาลองว่ากินนี่บ่เหลือครับ บ่มีหลุด เบ็ดยักบ่อยๆ มันก็จะเกิดความเคยชินครับ มันจะง่ายนะครับ ในการยักเบ็ดเฮา เย็นจริงๆ เลยวันนี้ เย็นมากเลยนะครับ ครับ ด้ามที่ผมใส่คือด้ามไม้นะครับ ไม้ไผ่ธรรมดาครับ ยักก็ยักธรรมดาเฮานี่แหละครับ บ่ได้มีหยังมากนะครับ มัดขอดธรรมดานี่แหละครับ สามสี่เปาะ ครับ สำหรับเหล็กแทงปลาไหลนะครับ FC บ่เข้าใจนะครับ เวลามาซื้อว่าชุดหนึ่งมีหยังแหน่บ่าวยงครับ ในชุดหนึ่งนี่มีเหล็กแทงปลาไหลสองอันครับ นี่ครับ ผมจะขายเป็นคู่นะครับ นี่ คู่หนึ่งนี่ครับ นี่ละ แล้วก็เหล็กซ้อนอันหนึ่งครับ มีอยู่สามชิ้นนะครับ นี่คือหนึ่งชุดครับ 500 บาทครับ รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเข้าใจนะครับเนาะ เหล็กแทงปลาไหล โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เบ็ดเฮาครับ <laughs> น่ากินนะครับ เห็นเนาะ อ่ะ พร้อมแล้วก็ไปใส่กันเลยครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับเป็นหมูสามชั้นครับ หมูติดมันเลยครับ นี่ครับ ซื้อมา 20 บาทครับ อยู่ตลาดครับ เนื้อหมูสามชั้นนะครับ พร้อมแล้วลุยกันเลยครับ ไป หาฮูปลาไหลกันครับ ฮูปลาไหลอยู่ข้างๆ กันครับ เป็นเถื่อมกลมสั่นครับ เห็นบ่ อยู่ใกล้ๆ น้ำนะครับ พู้น ด้านหน้าอีกฮูหนึ่งครับ พู้น อยู่ตรงหน้าครับ นี่ฮูใหญ่มันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแป้วครับ เฮาจะใส่ฮูนี้ครับ บ่ต้องใส่หลายครับ เหยื่อใส่น้อยๆ ครับ เอาแต่พอมีกลิ่นนะครับ เบ็ดเอาโผล่มาสิเด้อครับเด้อ นี่ ส่ำนี้พอครับ ส่ำนี้พอ ไม้ก็เสียบไว้นี้ครับ ฮูหนึ่งครับ อยู่ข้างๆ น้ำนะ <laughs> ฮูบักใหญ่ครับ เดี๋ยวจะใส่ฮูนี้ไปครับ จับไม้ดีๆ นะครับ ตก อันตราย โอเค อยู่ด้านหน้าก็มีเห็นบ่ครับ ผม สองฮู สามฮู ด้านหน้าอยู่ในฮากไม้ งูปลาไหลครับ เห็นบ่ครับ นี่หางเอี่ยน โอ้ นี่ครับหางปลาไหลครับ เห็นว่าหางปลาไหลหน่อยๆ เอี่ยนฮูนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ครับ ผมมาแทงมุมปีที่แล้วก็บ่เห็นฮูนี่ แล้วก็ใส่จั่งซี้ครับ ยัดลงไปเลย เดี๋ยวมีลุ้นครับ นี่แหละเอี่ยนเก่า เดี๋ยวขึ้นมากินเองมัน อยู่สระนี่งูหลายพุ้น ด้านหน้าพุ้นก็แม่น ต้องค่อยๆ เบิ่ง นี่ อยู่นี่ก็แม่นฮูหนึ่งครับ ฮูหนึ่งอยู่ด้านหน้าครับ พุ้นฮูหนึ่งข้างหน้าก็มี ใส่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ เราจะมายามเบ็ดนะครับเนาะ พร้อมกันนะครับ ไป กลับบ้านก่อนครับตอนนี้ ครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ เวลาเรามาใส่เบ็ดเอี่ยนนี่ อย่าพาหมามาเด้ หมามันจะมาคุ้ยกินเหยื่อหรือหมูเฮาที่เฮาแหย่ลงไปในฮูนะครับ มันดึงขึ้นมาเลยนะครับ ดึงเสือกขึ้นมาเลยครับ แล้วก็หย่ำกิน สุดท้ายก็ติดเบ็ดนะครับ เบ็ดเกาะปาก บางเทื่อลงไปลำไส้นะครับ อันตรายครับ แนะนำว่าถ้ามาใส่เบ็ดปลาไหลอย่าเอาหมามานำครับ หลังนั้นนะถืกปลาไหลครับ เห็นบ่ครับ หลังนั้นครับ นะครับ ถืกแล้วครับ ด้านในเห็นบ่ครับ ดึงอยู่นะครับ ไปยามมาเลยครับ หลังนี้ครับ เอาอยู่ครับ อยู่ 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 โอ้โห พี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอ้า นี่ครับ อนาคอนด้าใหญ่ครับ หลุดเลยครับ มันเบ็ดง้าง โอ้ หลุด หลุด หลุดเลย บิดสายครับ หลุดเลย นี่ครับ โอ้ เป็นไง โอ้ เอียนใหม่แล้วครับนี่ รุ่นนี้สุดยอดเลยครับ ตัวแรกแหกหมานของปีครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย มันๆ ครับ นี่เลยครับ ผลงานครับ มันๆ เลย บักใหญ่เลยครับ นี่เลยตัวแรก เปิดฤดูกาลเลยครับ อย่างใหญ่เลยครับนี่ เกือบแม่นหลุด เอ้ย นี่ครับ ขย้อนมาหลุดช่วงผมว่างพอดีครับนี่ เบ็ดรุ่นนี้ อยู่เลยครับ บ่ง้างนะครับ สามารถรับแรงปลาไหลตัวขนาดนี้ ส่ำแขนอีหลีครับพี่ มันๆ ครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ ม่วนได้บ่ครับมื้อนี้ครับ บ่าวยงพามาใส่เบ็ดนะครับ เป็นมื้อแรกแล้วก็ของฤดูกาลนี้เลยนะครับ นี่ปลาไหลเฮานะครับ ที่ได้โตบักใหญ่เลยครับพี่ ไซส์งามครับ เห็นบ่ เกือบไม่หลุดนะครับ โอ้ <laughs> กับเบ็ดยี่ห้อใหม่แล้วนะครับนี่ เบิ่งที่ต้นคลิปเลยครับ แล้วก็เหยื่อหมูติดมันเฮามื้อนี้ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ นะครับ ที่ได้หามาสู่พี่สู่น้องในมื้อนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวที่เหลือเฮาจะมายามมื้อเช้าครับ พร้อมกับเมนูแซ่บๆ สิเฮ็ดมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เฮาก็ลุ้นเบิ่งว่าที่เหลือสิถืกบ่มื้อเช้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว ไป อันนี้เอาไว้เก็บไว้กันครับ